สวัสดีครับพี่น้อง ได้ยินที่เสียงแว่ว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  มื้อนี้เฮาอยู่อากาศ
อยู่อากาศ
มื้อแลงอยู่วัดไตรภูมิ อยู่ในอากาศ
อยู่ในอากาศนี่
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เฮาเลิกจากบ้านอีหยัง
บ้านคา
บ้านคา บ่ไกลจากนี่ 19 กิโล
แม่น
20 กิโลนี่ล่ะ
ยังเช้าอยู่ บ่ทันได้กินข้าวเลย สิมารอซื้อข้าวอยู่ในอากาศ
แม่น บ่เช้าจังได๋ บุญเสียงเว้าแวมๆ อยู่เทิงหลัง
กระทรวงสาธารณสุขคุณพี่น้อง ดอกบักเขือวะ
จังว่าอยู่นี่แหละ ไปแล้วบุญ
โอ้ ไปลอยไปแล้ว เอ้ย ช่องลอยไปแล้ว ช่องลำเภาสิตามตูดไป ไป รอเบิ่งเฮาสิได้หยังกินเช้านี้ ก่อนที่เฮาสิออกไปนอนกัน ครับพี่น้อง โอ้ บักพริก บักพริกสุกตัวนี้บ่เผ็ดดอกวะ บักพริกสุกบ่หวานดอก เอื้อ พี่น้องครับ อาหารการกินบ้านเฮาเพียบเลยครับ ทางอำเภออากาศอำนวย อากาศอำนวย อากาศดีมากๆ เลย ดีจนหนาวนะพี่น้องเอ้ย
เข้าป่องใดคิดว่า
คิดว่าเข้าป่องใด ปู๊น สวนทั้งปู๊นน่ะ ขนาดแม่นอาหารสำเร็จนะ แต่ก็อาหารสำเร็จมันต้องน่าจะอยู่เลาะๆ พุ้นนะ
เลาะไปเรื่อยๆ เหรอ
เลาะไปเรื่อยๆ เลาะเที่ยวตลาด เที่ยวตลาดอากาศ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง จังนั้น ไม่เป็นไรครับ ยังหูฟังซอยกัน
อำนวย
อำเภออากาศอำนวยครับ
บ่แม่นอำนวยอากาศนะ
โอ้ แผงผัก แผงไข่ มีแผงไข่ครับพี่น้องครับ หาลองแนวกินนะครับ โอ้ แคบหมู อันนี้ไข่ ไข่ นี่ แจ่วบอง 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 เห็นแจ่วบองแล้ว นี่ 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 เอ้ย ได้แจ่วบอง มีแมงดาพร้อมนี่ เอาแมงดา เราเอามึง อันละจักบาทก่อนครับ
10 บาทจ้ะ
อันละ 10 บาท โอ้ เอาจากอันนึงครับ นะ แม่ยายพ่อเป็นผู้จ่าย <laughs> 10 บาท อู้ เฮ้ย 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 เนี่ย <laughs> ได้แล้วครับพี่น้อง ชิ้นแรก แจ่วบองนะครับ แจ่วบอง แจ่วบอง แต่เก่าแถวนี้มักจะมีหวายมีหยังนี่เนาะ แต่เก่าแถวนี้อยากมีหวายมีหยังนี่นะครับพี่น้อง เนาะหนึ่ง
ไปไป
เพียบเลยครับพี่น้อง นี่เด้ตัวหนึ่งนี่กินของย่องนี่ <laughs> โอ้ นี่ หึ เอาบ่มีหม้อ เออ บ่มีหม้อ บ่มีหม้อ โอ้ เห็ดครับพี่น้องครับ โอ้ สุดๆ ไปเลย โอ้ ผักนางอ่างหญ้า หลายอย่างครับ เอาคนก็เลาะเบิ่ง <laughs> คนละซอยครับพี่น้อง คนละซอย บ้านผู้ใดก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านผู้ใดก็เบิ่งเอานะครับ อาหารการกินเพียบเลย อีหยังนี่แม่
บ่อยากได้หนัง บ่อยากได้หนัง
ไม่ได้ดังไฟกี้ติ
มัดเท่าไหร่นี่
จังว่าถามมันมัดเท่าไหร่ก็แม่ โอ้ 20 บาท เอาในมันหยังแม่
เอาไปจี้มันหน่อย
แม่นๆ เอาไปจี้
มันมีไฟอยู่เด้เนาะ
มี เขามีถ่านอยู่ เอา 20 บาท เอาเลย ขวานนำมันโลด <laughs> จี้แล้วก็ขวานนำเลย <laughs> ซื้อหนังไปจี้ครับพี่น้อง โอ้ เมนูทำลายร่างกายเจ้าของขนาดได้มื้อนี้ <laughs> เมนูทำลายร่างกายเจ้าของ โอ้ ได้หนังแล้วครับพี่น้อง ไป เลาะเบิ่งรอบนอกอาหารสำเร็จ ไปทางพี่ คล้ายๆ กันกับอยู่ตลาดป่าห้วยเดื่อเด้เนาะ นะครับ มีหมาก มันก็หมากหยังก่อนนี่ หมากท้อ เห็ด
เห็ดกระด้างเนี่ย มันเห็ดดีแท้
เห็ดกระด้าง
ซอยไว้เนี่ย
<laughs> ซอยไว้ จะซุปเลยเนาะ จะซุป มะเขือปลาร้า ส่วนทางพี่บ้านนี่ วันนี้เลาะตลาดอากาศพี่น้อง เลาะตลาดอากาศ โอ้ อู้ ปลา สิ่งที่สนใจก็คือปลา ปลาอยู่แม่น้ำโสม ปลาค่อครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ ไอช่อนใหญ่ ไอช่อนใหญ่
ไปหันไม่เป็นไรพี่
ไปทางพี่ ไปทางพี่ เราจะไปทางพี่กัน เราจะไปทางพี่กัน <laughs> แม่ อันผมถามเนี่ย วัดไตรภูมิอยู่ไสก่อนแม่
แม่อยู่บ้านโน้น แม่ก็ยังรู้จักวัดไตรภูมิได้ยังไงลูก
วัดไตรภูมิอยู่ไส
ไปแล้วนะคะ ไป
ที่ว่า
มื้อแลงสิ
มื้อแลงลำอยู่หั่นน่ะนะ ใส่อยู่ว่างเด้
เข้าไปนี่แหละ
โอ้
ไปแล้ว
บ่ อันกินข้าวแล้วไปนอนแล้ว มื้อแลงจึงสิพาเข้าไปนะครับ รอค่ำๆ ค่อยสิเข้าไป
ก็ลงเวทีแล้วก็มาเลย
มาแล้วบ่ มาแต่บ้านผาแล้วบ่
แม่นครับ มาฮอดแล้ว
เขาก็เคยมาอยู่
มันจำบ่ได้ มันจำบ่ได้
ข่อยก็ยังสิถาม ข่อยก็ยังเข้าไปอยู่มื้อแลง
<laughs>
ไปบ่ลงดอก มันมีวัดเดียว
อ๋อ
ไปไปวัดเดียว แล้วก็นอนจากแม่
โอ้ เอาไปเส้นนี่
ไปง่ายดอก
ครับ ครับ กินข้าวแล้วมื้อละ
แลงแล้วแม่ มื้อแลง
มันยังข้าวนิดละ แกงผักหวานเลย ไข่มดแดงเนี่ย
นี่ อีนี่มันสวัสดีพี่เลย เอา พากันมารถหยังลูก พากันมารถหยัง
แม่มาก่อน มาด้วย
โอ้
ไปบ้านเจ๊ปอ
โอ้ โอ้ โอ้
บ้านนั้น
บ้านเจ๊ปอ
บ้านผู้ใดก็
ที่ได้พุ่มคุณ โอ้ อยู่
โคราช โอ้ โอ้ พุ่นเนี่ย ซุ่มหนึ่งเลาะอยู่พุ่น
หลายช่องให้
อยากอายให้ อยากอายทีมนั่นให้ ตาย้าน
หลายช่องให้
เลาะพาพี่น้องเข้าไป
หลายช่องให้ว่าซั่น มื้อนี้ช่องอันสาวน้อยตะลุยอากาศ
ตลาดอากาศ โอ้
แต่ว่าอันนี้ช่องคลอดว่าซั่นนี่ ไปทางใด เขาจะเดินทางใด
10 บาทค่ะ
เอามา
เอา
เอา แม่บ่เอาน้ำ
เออ เอาอันนี้
อันนี้มันน่ะ
น้ำพริก
น้ำพริกกะทิ
เอ้ย อันนั้น <laughs> คือว่าสิบ่เอา
บ่เอาน้ำเต้าหู้เนาะ
โอ้ เอาน้ำขิง
บ่อยากฮู้ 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 เอาขิงอย่างเดียว
พุ่นกับข้าวควันอูดเอาอยู่ทางพุ่น พุ่น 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 ไปเบิ่งทางพุ่นไป
มันก็ได้แจ่วกับหนัง
เออ อิหยัง
20
โอ้ นี่ปลาทอด ปลาทอดครับ
ได้ปลาทอด ได้ปลาทอด
ปลาทอด เปลี่ยนเมนูเป็นปลาทอด
ปลาทอด
ปลาทอด นี่ปลาทอด
เอามาหยังก็จะหักเลย
มัม มัมพะยะค่ะ
มัม แล้วทั้งว่าจัง
เออ นี่แนวมีเผามากกว่านี่ ปิ้งปลาอีหยังนี่ เบิ่งก่อน ปลาอีหยังนี่
ชื่อมันหยังแม่ชื่อปลา
ปลาหยัง
ขาว ปลาคุยลาม
โอ้ ปลาขาวคุยลาม
ปิ้งเท่าใดแม่
ปิ้งละ 20
อันนี้ปิ้งเท่าใดนี่
อันนั้นละ 50
โอ้ ปลาย้อน แจ่วดิบ อยากได้ก็เอา
โอ้ แจ่วดิบ
แจ่วดิบ
แจ่วปลาแดก
เอา ได้
เดี๋ยวผมย่างเข้าไปเบิ่งอันนั้นก่อน ผมนัดแม่ค้าไว้ ผมสิไปเอานำเพิ่น
โอ้ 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 เอา
อุดหนุนเรา อุดหนุนเรา
โอ้
ครับผม เอา เอา ทางนี้ก่อนนะผม
เอาทางนี้ก่อน โอเค ครับ ครับ ครับ
อุ้ย อดทนอาหารการกิน
นี่ว่าเราสิเล่นอยู่นี่ เพิ่นว่าใกล้ๆ นี่เพิ่นว่า
ถาม จังว่าถาม
ถามแล้ว
อยู่นี่แล้วว่าซั่น
แม่น ว่าเข้าไป ไปบอกแฟนคลับ FC จันไว้อยู่ห้องใส่สนาม
โอ้
ครับ
เอาอยากได้ก็เอาตัว แนวเจ้ามักไหม เยอะๆ
มันคือหลายอย่างนะ
เออ หลายอย่างก็บ่เป็นหยัง เบิด เบิดอยู่ดอก เอ้า แม่พ่อได้จะได้สมตรีน
สมตีน เฮาเอาตัวนี้แล้วเฮาไปกินหนังเนาะ
เออ เอาไปกินนะ เอาสมตรีนมาสั่นพี่น้อง ถุงละ 20 20
ใส่กัน 20 พี่ละแม่
ใส่กันก็ได้ เออ เอา
ตีให้นะ ตีให้นะ
เอา ดีแล้วล่ะบาดนี้ เอา ได้แล้วแนวดื่มบาดนี้ ไป ออกไปหารถเอาเถอะเว้ย เรียบร้อยพี่น้อง ออกมาแล้วบาดนี้ ใส่เบิ่งแม่ ได้หยังเนี่ยครับบาดนี้ แนวดื่ม ให้เบิ่ง
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา ส้มตีนงัวใส่กับผัก
ตีนงัวใส่ผัก
ปิ้งปลา แจ่ว แจ่ว ปิ้งปลาขาวสร้อย
อันนี้ก็ปิ้ง อันนี้ทอดปลา
เฮ้ย ทอดปลา น้ำเต้าหู้ หนัง
น้ำเต้าหู้
แจ่วบอง
แจ่ว แล้วน้ำขิง
น้ำขิง พ่อใหญ่หลอยจักไปสั่งหยังบุกับแม่
แล้วว่าเราสิไปเอาอีก แล้วสั่งหยังไว้พุ่นนี่ ไปเอาอีกอยู่
เอา
แล้วซ้ำนี่ก็กินบ่เหลือดอกพี่น้อง ซ้ำนี่ก็กินบ่เหลือ ทอดหมูยังอยู่เทิงรถ
เอฟซีเพิ่นว่าแม่ลำเภาลดแน่ว่าซั่น สกิน
โอ้ย เมื่อคืนเขาก็ไห้ ไห้ออกมาทั้งคลิป ว่าลดแน่ว่าซั่น ลดจังได๋มันอยากอ่ะ ผู้ใดสิบ่อยากลด
หน้าอยู่อูดปูดแล้วพี่น้อง
<laughs>
อ่ะ
คนมีเรื่องได้กินนั่น โอ้ย
คนมีความสุข มีความสุขทุกอย่างนะครับพี่น้อง
สุขภาพแข็งแรงก็พอแล้ว
ทุกอย่างคือราบรื่นไปเบิดครับ แม้กระทั่งเรื่องงานจักรยานนะครับพี่น้องนะ ตอนนี้ได้เงินละ 10,000 กว่าบาทครับพี่น้อง ผมดีใจดี ตอนนี้เป็นเงินสดได้นี่
ค่ะ
มื้อนั้นพี่สุบินก็โอนมา
ค่ะ
ขอบคุณพี่สุบิน แม่ลำเภาก็โอนเข้าบัญชีตัวนี้ไว้แล้วเรียบร้อย
โอนไว้เรียบร้อยแล้ว
พี่น้องเอฟซีเฮาผู้ใดที่ว่าอยากร่วมทำบุญนำแม่ลำเภากับอาจารย์ต่าย ผู้ 10 บาท 20 บาท ก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่ 092 754 2846 นะครับ
ค่ะ
ติดต่อได้โดยตรงเนาะ มื้อแลงเฮาอยู่วัดไตรภูมิ อำเภออากาศอำนวยนะครับพี่น้อง
ใกล้ๆ กันนี่
ใกล้ๆ กัน
จังใดก็ฝากติดตาม
ช่องแม่ลำเภา
ลำเภาตะลุวันพาเพลิน นะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง
ผิดพลาดประการใด
สิมีแนว
ก็ขอโทษขออภัย
หาลางคลิปก็สิเป็นไร้สาระ เพราะว่าหาลางเทื่อจักว่าเฮาสิหาหยังสู่เบิ่งสู่ฟัง เพราะว่ามัน
มันหลากหลาย
มันหลากหลายเนาะ แต่ว่าคันเฮากลับไปบ้านก็สิมีแนวไปเบิ่ง
หลากหลาย ช่วงนี้ก็พี่น้องเอฟซีเฮาก็อดทนเบิ่งซะก่อน
แม่น
พาเบิ่งตลาดนั่น พาเบิ่งตลาดนี่ พานอนเถียงนั่น นอนเถียงนานี่
ลางเทื่อก็สิว่า โอ้ย ยังพากันไร้สาระ โอ้ย กราบขอประทานอภัย ก็สิบ่เฮ็ดก็ย้าน
พี่น้องเฮา
พี่น้องคิดฮอด คิดฮอดเด้อ
บ่แม่น ส่วนมากเฮาสิคิดฮอดพี่น้องหลายกว่า
แม่น <laughs> ย้านพี่น้องเฮาคิดฮอด
นะครับ
เว้าเข้าข้างเจ้าของ
นะครับ เอาคลิปนี้เฮาจบส่ำนี้นะแม่เนาะเฮาสิไปหารถกินข้าวแล้วเฮาก็สิได้นอนพักผ่อนกัน
แม่น นอนพักผ่อนนอนนำเถียงไร่
มื้อนี้ ถือว่าใกล้ที่สุดในรอบปี แม่น ของคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ย่างเอาก็ฮอดแม่
<laughs>
ย่างเอาก็ฮอดนะ
ทีมงานกระลึงกระลาดเต็มตลาดอากาศอยู่พี่น้องครับ
แม่น มื้อนี้ช่องของอัน
ทีมงานสาวน้อย
เพชรบ้านแพงเต็มตลาดเลย บุกตลาดมื้อนี้ จั่งใดคลิปทับกันก็ซ่าง
บ่หยังเนาะ ให้กำลังใจ เพิ่นให้กำลังใจทุกคน
ขอให้ฮักแม่ลำเภาแน่เด้อ ฮักบ่หลายก็ฮักน้อยๆ ก็ได้
โอเค เอาคลิปนี้เฮาไปหารถนะแม่เนาะ ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมจากช่องแม่ลำเภา
จ้า
ครับผม คลิปนี้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ